ย่างหมูครับมื้อนี้ย่างหมู บรรยากาศฝนตก ฝนตกแรงครับฝนตกแรง ย่างหมูอุ่นๆ กับบรรยากาศฝนตก แต่ว่า พี่น้องเอ้ยแต่ว่านกเขาคู เบิ่งบรรยากาศฝนตกครับ น้ำป่าไหลหลาก อิหยังสิเกิดขึ้นน้อบัดนี้น้อ ไปเบิดแล้วครับ พี่น้องเอ๋ย
อืม
แปลงผักผม
น้ำปลาไหลหลากครับ
คันคูผมขาดเบิดแล้วครับ <laughs>
ไปหมดแล้วผักผม
อันนี้อยู่เทิงพาเหรดครับพอได้เบิ่งอยู่ครับ
ผักผมไม่เป็นไรครับ ต้นมะเขือผมไปหมดแล้ว
แต่ว่าต้นมะเขือนี่พี่น้องเอ๋ย แช่น้ำ
น้ำท่วม
สิไปหลกกินต้นพู้นน้อบัดนี้บ่ได้กินหมาก
ต้นมะเขือผม ไปหมดเลยครับ ผักอีตู
โอ้ยตายแล้ว
หอมป้อมผมน้ำท่วม
ผักหอมป้อม กับผัก อีตู่ผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำแช่ จบเกม
ไม่มีพื้นที่ปลูกครับ
สิตายบ่น้อบัดนี้น้อสิได้กินบ่
ปลูกตามคลอง คลองมาก
บ่มีพื้นที่ปลูกครับ
น้ำมาไปเบิดครับ
ปลูกนำคลองน้ำนี่ล่ะบ่มีหม้องปลูกเดะ เอออันนั้นทรงยังอยู่เว้ย บักแตงครับ เคียบักแตง
ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ครับ
อันนี้เทิงพาเหรด
ปลูกไป
คือสิได้กินอยู่ดอกครับ โอ้ย กลับไปย่างหมูต่อดีกว่า เอาไว้นั่นล่ะผัก สุกแล้วได้เวลาหั่นแล้วครับ ชับชับ ชับ อันนี้เป็นพวงนมครับพวงนม พวงนมหมูครับ ย่างเฮิมๆ จูแก้วเพียขมๆ เข้าท่าว่ะ ข้าวกับข้าว ข้าวเช้าครับมื้อนี้ข้าวเช้า ของคนเฮ็ดงานกลางคืนครับ วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดดอกครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโอเบิดปี หยุดเดือนละเที่ย พอมีเงินใช้หนี้ <laughs> ผมเฮ็ดงานกลางคืนมา2 ปี 2 ปีกว่าแล้วกลางคืนตลอด เคยเข้ากลางวันอยู่ อาทิตย์หนึ่งครับ นอกนั้นกลางคืนเบิด เข้างาน ทุ่มหนึ่ง เลิก8 โมงเช้า แล้วก็มาก็เฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดกับข้าวสู่อ้ายเลากิน กลางคืน เฮ็ดอยู่สองคน ว้าว ตัวเก็บแบบขมๆเนาะ